ไปดอนเมือง
อ๋อไปขึ้นดอนเมืองเหรอ
สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิ
เอาเช็คดีๆนะดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิ
ครบไหมเช็คทุกอย่าง
ติ๊งเช็คแมว
ถามถามแล้วบอกว่า
ไม่ทันเห็นอ่ะ
แม่ไปส่งน้องกามินกัน
ไม่ลืมอะไรแล้ว
บอกจริงๆคือไม่ต้อง
รอบนี้หมีก็มาอีกแล้ว หมีไป bye bye กามินก่อนเร็ว หมีหมี Safe flight นะ ไปด้วยไปด้วย หมีตามเหรอ
มันไม่ขึ้นหรอกมันกลัวไปฉีดยา
เออหมีกลัวโดนไปฉีดยา สพลาสเตอร์แปะตูด
ไม่ตาม